ร่วมงาน super camp กิฟฟารีนจัดนะคะกิฟฟารีนงานบริษัทจัดที่ไหนที่ฉันไปทุกที่นะคะและก็เยี่ยมชมโรงงานของเรานี่คือไปพาทีมงานไปชมเขาจะได้เข้าใจว่าโรงงานของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะและก็มีการนะคะ จัดทีมของเรานะคะเป็นทีมที่ upline เราจัดนะคะทุกคนจะได้มาร่วมกันทำงานเป็นทีมนี่คือสิ่งที่เราได้จาก นะคะการทำทีมนะคะหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่เราได้รับก็คือรับโบนัส หกหมื่น ทุกปีค่ะนะคะและก็รับนักธุรกิจยอดเยี่ยมนะคะยอดเยี่ยมนะคะสามปีซ้อนนะคะ Excellency Award นะคะ และก็นะคะนี่ค่ะสิ่งที่เราได้รับเราไม่ได้รับคนเดียวนะคะเรารับทั้งทีมนะคะทั้งทีมและก็นะคะชนะเลิศการแข่งขัน Junior Mini Rally Reward นะคะและ Fantastic นะคะเราได้ไปกันเราไม่ได้ไปคนเดียวค่ะเราไปทั้งทีมนะคะสนุกไหมคะถ้าไปทั้งทีมสนุกไหมสนุกมากมากนะตอนนี้เราเที่ยวแล้วนะคะเราเที่ยวแล้วนะเราได้ไปเที่ยวแล้วแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศและไปเที่ยวกับนะคะคนที่เรารักนะคะนี่คืออ่านะคะทีมงานของเรานะคะสนุกมากนะคะวันนั้นลืมไปว่าอายุนะคะเราลืมตัวเองคิดว่าตัวเองสิบสี่อยู่นะคะและก็ได้ไปเที่ยวฮ่องกงนะคะฮ่องกงสิงคโปร์เราไปกันเป็นทีมอีกแล้วนะคะ กระบี่พังงาภูเก็ตเราไปกันตั้งสามสิบกว่ารหัสค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ upline ก็เป็นต้นแบบให้กับเรานะคะ upline เป็นโค้ชส่งไม้มาให้กับเรานะคะและเราก็รับไม้ต่อต่อกันไปนะคะทุกคนทำงานกันเป็นทีมนะคะทำงานตามระบบและประสบความสำเร็จกันทั้งทีมนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวเกาหลีต่อนะคะนี่คือได้ไปเที่ยวนะคะต่างๆสถานที่ต่างๆสนุกมากๆเลยนะคะ ผลที่เรานะคะสู้ผลที่เราอึดหลังจากนั้นดิฉันได้เอาเงินไปให้เจ้าหนี้นะคะสองแสนค่ะปัจจุบันนี้เจ้าหนี้เป็น Gold Star แล้วค่ะ นะคะปัจจุบันนี้เจ้าหนี้เป็น Gold Star แล้วสุดยอดน้องพี่ขอเป็นตำแหน่งกับเธอสักตำแหน่งหนึ่งเธอให้ตำแหน่งอะไรพี่ Gold Star ค่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะและก็นะคะหลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่ท่านเหนื่อยนะคะบุคคลท่านนี้นะคะท่านเป็น upline ดิฉันผู้ที่ทำให้ดิฉันหมดหนี้หมดสินนะคะคนที่ท่านเหนื่อยนะคะสิ่งที่ท่านเหนื่อยสิ่งที่ท่านสร้างนะคะสร้างให้ทุกคนสำเร็จมันก็ส่งผลให้ท่านสำเร็จนะคะท่านก็ชนะ Daily Reward นะคะได้เงินมานะคะได้ทองคำมาสามบาทหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ชนะคนเดียวท่านทำให้พวกเรานะคะชนะการแข่งขัน Daily Reward นะคะนี่คือทีมงานของเราจังหวัดกระบี่นะคะนะคะก็มีพี่มีมีพี่ชายนะคะพี่สมัครพี่สาวนะคะและก็ตัวดิฉันเองก็ชนะ Daily Reward นะคะฟ้าทองคำฟ้าเงินอีก ห้าหมื่น บาทปรบมือวันนี้มาด้วยค่ะโชว์ตัวหน่อยค่ะ นะคะพี่ชายด้วยค่ะโชว์ตัวหน่อยค่ะนะคะจากฝั่งกระบี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ upline ของเรานะคะก็เป็นตำนานอีกครั้งนะคะจากฝั่งสามเหลี่ยมอันดามันนะคะท่านได้สร้างพาราไดซ์สี่พา qualify สี่สายนะคะท่านก็ได้สร้าง qualify สี่สายท่านก็ได้ขึ้นรับตำรับรางวัลนะคะ Evolution Award นะคะห้าแสนบาทค่ะปรบมือท่านอีกครั้งค่ะนะคะ สิ่งที่ท่านสร้างให้ความรู้วิธีการต่างๆท่านได้มาถ่ายทอดดิฉันทำให้ดิฉันนะคะจากบ้านหลังนั้นหลังแรกแต่มันไม่ได้เป็นหลังสุดท้ายใช่ไหมคะ บ้านหลังนั้นหลัง สามพัน บาทแต่ปัจจุบันนี้บ้านหลังสุดท้ายนี่คือหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะจากกิฟฟารีนค่ะ และนะคะจากที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นคันเก่าๆใช่ไหมคะปัจจุบันนี้เรามีรถด้วยกิฟฟารีนนะคะสี่คันนี่คือสิ่งที่เราสู้นะคะจากกิฟฟารีนสี่คันและสร้างทีมงานให้ประสบความสำเร็จนะคะพาราไดซ์ห้าพาภายในปีเดียวค่ะขอโชว์ตัวหน่อยค่ะวันนี้มาด้วยค่ะนะคะ สร้างพาราไดซ์สี่พาเป็นตำนานเมืองกระบี่นะคะสร้างพาราไดซ์ห้าพานะคะขึ้นพร้อมกันภายในปีเดียวนะคะหลังจากนั้นนะคะ ได้รับเกียรตินะคะจากรายการ Giffarine Channel นะคะตื่นเต้นมากค่ะได้ออกทีวีค่ะบอกที่บ้านนะคะทั้งหมดนะคะบอกให้ดูด้วยนะคะดิฉันได้ออกทีวีค่ะนะคะไม่ปรบมือให้หน่อยนะคะ นะคะดีใจมากค่ะได้ออก Giffarine Channel ค่ะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยได้ออกทีวีค่ะหลังจากนั้นสิ่งที่เราสู้สิ่งที่เราสร้างนะคะสิ่งที่เราทุ่มเทสิ่งที่เราแลกนะคะเราก็ชนะเลิศการแข่งขันนะคะ ชนะเลิศไม่ได้คน upline นะคะสองท่านนะคะชนะเลิศแล้วท่านไม่ได้ไปคนเดียวนะคะท่านสัญญากับดิฉันว่าถ้าท่านไปปีนี้ท่านจะคว้าทีมงานไปนะคะปรากฏว่าท่านได้คว้าทีมงานไปนะคะสี่รหัสค่ะเป็นกำลังใจให้ท่านอีกครั้งค่ะ เราได้ไปเที่ยวนะคะไปท่องเที่ยวออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันยังมีเวลาอีกสามเดือนดิฉันไปเตรียมตัวแล้วนะคะไปซื้อเสื้อแล้วค่ะอยากจะบอกทุกๆท่านนะคะว่าดิฉันมีความรู้สึกไปมีความสุขมากนะคะที่ครั้งนี้ครั้งแรกที่ได้มายืนอยู่ที่รามอินทรานะคะได้มารู้จักพี่น้องพวกเราทุกคนนะคะ ทุกๆคนสู้ไม่สู้ ถอยไม่ถอย เอาไม่เอา เพราะฉะนั้นนะคะฝากข้อคิดนะคะเอาเอาแน่ไหมคะพี่อ่านะคะฝากนั้นฝากข้อคิดนะคะว่าวันนี้นะคะ กว่าจะถึงวันนี้ เราต้องเจออะไรนะคะกว่าจะประสบความสำเร็จณวันนี้บนเส้นทางตรงนี้เราต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะเราต้องผ่านตรงนี้กว่าการเปิดใจคนการชวนคนการที่จะชวนคนเข้ามาฟังประชุมยากไหมคะ ยากที่สุดนะคะไปชวนเขาแล้วเขาไม่ได้เข้ามาจิตใจเขาจะเข้ามาสักครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่ใจของเรานะคะเราต้องสู้เราต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะทำยังไงก็ได้เราสำเร็จนะคะวันนี้ฝากข้อคิดก่อนจะลงจากเวทีนะคะว่าจุดมุ่งหมายไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจเลือกนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่รอคอยแต่เป็นสิ่งที่ต้องยื่นมือไปไฟฟ้ามานะคะพวกเราต้องไปไฟฟ้ามาความสำเร็จก็เช่นกันนะคะเกิดจากการสะสมการกระทำทีละเล็กทีละน้อยนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะแต่ตั้งใจมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและคุณจะเจอความสำเร็จค่ะวันนี้ขอให้คุณสู้คุณมุ่งมั่นคุณทุ่มเทและเราเจอกันที่ความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าความตั้งใจและความอดทนในการทำงานค่ะ จะนำไปสู่ความสำเร็จเช่นเช่นเดียวกับคุณกาญจนา ทันยุภักผู้บริหารคนเก่งของเราในวันนี้ เธอผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระดีๆในวันนี้ค่ะ จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานแก่ผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้รายการ Giff Winner ของเราก็หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ